ดีค่ะ มื้อนี้สาวนวลมาออกโรงทานงาน ส่งสการพ่อทองใบ สอนประสิทธิ์นะคะ สาธุบุญนำกันค่ะ ก็มีนะคะ น้ำปลา มาจากน้ำปลา น้ำมันพืช แล้วก็ ปลากระป๋องค่ะ บรรยากาศงานเด้อค่ะเด้อ
นานุภาคานิยาธัมมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมาสังกิเลส
ต่อไปก็จะเป็นการแจกทานนะคะ
บุญมีดวงสวัสดิ์นะครับ ก็จะมีสิ่งของแต่ตอบแทนน้ำใจนะครับตอบแทนน้ำใจให้กับท่านผู้ที่มาร่วมในงานในวันนี้ก็แวะรับเอาเลยนะครับ ก็จะมีพวก อยู่ทางด้านร่มไม้เนาะ ยกมาผิดอะไรเนาะ
ของมันหลายค่ะ
หากว่าท่านรับของที่ระลึกแล้วก็เรียนเชิญนะครับ ที่ด้านร่มไม้ด้านโน้นนะครับด้านโน้นก็จะมีมีโรงทานนะครับมีปลากระป๋องมี
อุ้ยหนัก บอค่ะบอค่ะบอเป็นหยังค่ะวันนี้นะคะ
มีน้ำปลาแล้วก็มีเครื่อง
มาหยิบเลยค่ะ
อุปโภคบริโภคหลายๆอย่างนะครับท่านก็แวะไปรับนะครับ
คนละหนึ่งชิ้นค่ะหยิบเอาเลยค่ะอยากได้น้ำปลาก็เอานะคะขอบคุณ
ก็เป็นลูกๆหลานๆนะครับ ของคุณแม่บุญมี ดวงสวัสดิ์นะครับผู้ที่เป็น
หยิบได้นะคะคนละหนึ่งชิ้นค่ะอยากได้น้ำมันก็เอาน้ำมันอยากได้น้ำปลาก็เอาน้ำปลานะคะ
บุตรสาวนะครับ
ขอบคุณค่ะ ท่านนายกคะรับแจกทานค่ะ
เรียนเชิญเลยนะครับที่ร่มไม้ด้านโน้นนะครับมีโรงทานให้อยู่นะครับเป็นโรงทาน
บริการนะคะ ค่ะ
ที่จะมีน้ำปลาแล้วก็ปลากระป๋องแล้วก็ของใช้ครัวเรือนต่างๆนะครับ
หรือว่าค่ะ
ท่านวางดอกไม้จันทร์เสร็จแล้วก็แวะไปรับได้เลยนะครับ
หยิบได้เลยค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ คนละหนึ่งชิ้นนะคะเลือกเอาเลยค่ะจะเอาแบบไหน
จำกันได้บ่
คะจำไม่ได้
จำกันได้
ชอบแบบไหนก็เอาเลยค่ะค่ะน้ำปลาค่ะได้คนละหนึ่งชิ้นค่ะ
ญาติกันเด้
ค่ะเป็นยังค่ะเอาเอาเอาค่ะคนละหนึ่งชิ้นค่ะหยิบเอาเลยค่ะ
เอาน้ำปลายังกินโดน
ค่ะหยิบเอาได้เลยค่ะคุณแม่ค่ะ
แต่ว่าเอาคนละสามอย่าง
บอค่ะเดี๋ยวจะว่าคนละชิ้นค่ะ
คนละชิ้นคนละชิ้น เอาน้ำปลาเดี๋ยวนะ มันยังได้กินโดน
ค่ะเอาคนละหนึ่งชิ้นค่ะคุณยายหยิบเอาเลยค่ะ คนละหนึ่งชิ้นหยิบเอาได้เลยนะคะค่ะ
ไอ้เจ้าคนละสาม
เขาเราบอกเขาว่าสาม
เอาว่าสามอย่างเนาะ
อัน
คนละชิ้น
โอ้ยมาสามอย่าง
คนละชิ้น
เจ้าภาพแจ้งว่าท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมในงาน
ตัวเขาเอาไว้ให้อยู่ เ
ของเขาเอาล่างหนึ่ง
วันนี้นะครับทางเจ้า
ออเขาให้แก้
เอาตัวล่าง
ภาพ
ไปให้อยู่
เรียนเชิญท่าน
บ่
เอาไว้อยู่ค่ะ
ร่วมรับประทานอาหาร
เออ เอาเจ้าครับ
ที่บ้านของเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้ทางเจ้าภาพได้ จัดเตรียมอาหารไว้คอยต้อนรับท่านอยู่นะครับ
ได้อะไรก็เอาเลยนะคะ ค่ะอยากได้ปลากระป๋องก็หยิบปลากระป๋องค่ะ
ในส่วนของโรงทาน เป็น
ไปเป็นร่างได้นี่
ลูกสาวของคุณแม่บุญมีสวัสดิ์นะครับซึ่งเป็นหลานนะครับ
นี่ นี่
ได้นะครับ
โอ้ย
เดินทาง
ยิบเอายิบเอาโอ้ย
ก็
แม่บุญมีแม่บุญมี
ถวายของนะครับ
โอ้ยคนละหนึ่งชิ้นค่ะคุณยายคนละหนึ่งชิ้นนะคะ
น้ำปลาแล้วก็เครื่องใช้ในครัวเรือนนะครับ
ได้
เออใช้จะได้
คนละหนึ่งชิ้นค่ะ
มีทั้งน้ำมันพืชนะครับ
อันนี้เอาสองก็ได้น้อย
ขอถวาย
ค่ะคนละหนึ่งชิ้น
ฮะ ฮะ
ท่านที่ต้องการ
แกมาต่ำคน
ลุง
นะครับก็รับไปรับเลย
พอดีค่ะ
ลุง
นะครับ
ไปเฮือนบ่ฮึไป
ค่ะ
ที่อยู่
ใส่ก่อน
ๆเดี๋ยวจะไป
ค่ะ
หน้า
เงื่อนตัว
จะคนละ
ที่
ก่อน
หนึ่งชิ้นค่ะเลือกเอาเลยค่ะจะเอาอะไรก็
พี่แขนไปยังบวช
บ่เตึกวัน
เอาเอาน้ำมันพืชก็ได้ค่ะ
วันจันทร์ยังมา
เอาน้ำปลาก็ได้
วันจันทร์
จ้าจ้า
คนละหนึ่งชิ้นนะคะ
ครับในสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับท่านประธานในพิธี
ค่ะหยิบมาเลยค่ะคนละหนึ่งอันค่ะคุณแม่เลือกเอาเลยค่ะจะเอา
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ท่านได้เดินทางมาร่วม
เอาปลาก็ได้ค่ะคนละหนึ่งอันค่ะ
ไม่ใช่
ใน
สวัสดีค่
พ่อครูตังคน
งาน
ะ
ละ
วัน
คนละหนึ่งอันนะคะคนละหนึ่ง
ชิ้นคนละชิ้นจ้า
ก็ขอให้
ชิ้นค่ะ
เสละ
ทุกท่านเดินทาง
คนนี้ป้าป๋องตัวนั้น
คุณยายเลือกเอาเลยค่ะโอเคค่ะ
กูเด้ปลาป่อง
โอ้ผู้ลานผู้ละอันจ้ามันคนหลายจ้า
โอเคค่ะคนละหนึ่งชิ้นนะคะ คนละหนึ่งเราจะเอาเอาเลยค่ะน้ำปลาก็ได้ค่ะปลากระป๋องก็ได้ค่ะคนละหนึ่งชิ้นค่ะคุณแม่หยิบมาเลยค่ะ
คนละชิ้นคนละชิ้น
ขอบคุณค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะคนละหนึ่งชิ้นนะคะหยิบได้เลยค่ะ
คนละหนึ่งชิ้นนะจ๊ะ
เลือกเอาเลยค่ะจะเอาแบบไหนก็ได้ค่ะน้ำปลาก็ได้นะคะคนละหนึ่งชิ้นค่ะ
ว่าจะเป็นห่อน
ไปครับ
คนละหนึ่งชิ้นหยิบเอาได้เลยนะคะ
กู
คนละหนึ่งชิ้นค่ะคนละหนึ่งชิ้นนะคะหยิบเอาเลยค่ะ
ไงแล้วไงแล้วจะไปครับนกทอง
ได้บุญหลายๆด้วยจ้ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
เอาคนละชิ้นคนละ
น้องคะหนูว่าสิมา
ไม่
ชิ้น
ขอเอง
ได้ป้า
อันเมื่อกี้นะคะ
รับรับรับไปอยู่
คนละหนึ่งชิ้นนะคะหยิบเอาเลยค่ะคนละหนึ่งชิ้นค่ะ
หยิบเอาคนละอันนะจ๊ะ
ครับ
ค่ะ คนละหนึ่งชิ้นนะคะหยิบเอาคนละหนึ่งชิ้นนะคะ
เอาไป อาจารย์สั่นไป
ค่ะ
ดูแลนะ
ค่ะคนละหนึ่งชิ้นนะคะ ให้เผื่อเพื่อนด้วยนะคะไม่ต้องเผื่อเพื่อนนะคะคนละหนึ่งชิ้นค่ะ
ครับมา
ได้ค่ะคนละหนึ่งชิ้นนะคะคนละหนึ่งชิ้นค่ะ
ต่อคิวครับอ้าว เดี๋ยวหยิบครับหยิบครับหยิบ
หยิบได้เลยค่ะถ่ายถ่ายออกกล้อง ยูทูบ อยู่
เออครับอ่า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 
ค่ะหยิบเลยค่ะคนละหนึ่งชิ้นค่ะคนละหนึ่งชิ้นค่ะคนละอย่างค่ะ ตักให้หนึ่งอันก่อนนะคะเพราะว่า
ถ้ามันเหลือ
เผื่อเพื่อน
คนสุดท้ายเขาเอาเยอะ
หยิบมาเลยค่ะ
ขาสุดท้ายบ่
เออขาสุดท้ายก็ยื่นขา
คนละหนึ่งชิ้นค่ะขอบคุณค่ะได้ค่ะ ค่ะหยิบมาเลยค่ะคนละหนึ่งชิ้นนะคะ น้ำมันพืชก็ได้ค่ะ ได้ค่ะได้ได้เลยนะจะทักเข้ามาคนละหนึ่งชิ้นค่ะคุณยายให้คุณยายให้ปลากระป๋องด้วยหนึ่งอันค่ะ
ยังละอัน
ได้ เออได้หนูทำไปก่อน คนละหนึ่งชิ้นค่ะ คนละหนึ่งชิ้นนะคะ
เดี๋ยวยังแย่อีกเลยอยู่
ค่ะแจกทานค่ะแม่คนละหนึ่งชิ้นค่ะหยิบเอาเลยค่ะอย่าได้น้ำปลาหยิบน้ำปลานะคะอย่าได้น้ำมันพืชหยิบน้ำมันพืชค่ะ ค่ะ หยิบได้ค่ะหยิบได้ค่ะหยิบได้เลยค่ะค่ะเอาเลยค่ะอาจารย์คะ
อ่าแจกแจกน้ำอยู่บ่เนาะ ว่าอยากได้แต่ปลากระป๋อง
ค่ะคุณครูอยากได้ปลากระป๋องให้สองอันเลยค่ะ ค่ะหยิบมาเลยค่ะหยิบมาเลยค่ะ
หลานหน่อย
แจกฟรีค่ะถ้าจะเอามาหนูหนูทักให้ห้องทักดูค่ะ ให้ห้องทักดูไป หยิบมาได้เลยนะคะคนละหนึ่งชิ้นค่ะ หยิบได้เลยนะคะคนละหนึ่งชิ้นค่ะเอาบุญตัวใหญ่นะคะ เอาน้ำปลาได้เลยค่ะชอบน้ำปลาน้ำปลานะคะชอบน้ำมันน้ำมันนะคะ
แม่บุญมีเพิ่น
ค่ะหยิบมาเลยค่ะเอาน้ำชอบน้ำปลาน้ำปลานะคะคนละหนึ่งชิ้นค่ะชอบน้ำมันเอาน้ำมันนะคะ ได้ค่ะหยิบได้ค่ะ
นี่ละ
เออ
โอเคครับ
ชอบน้ำปลาน้ำปลานะคะคนละหนึ่งชิ้นค่ะคนละหนึ่งชิ้นค่ะ ค่ะอะไรค่ะ
หยิบเลยค่ะหยิบเลยลูก
น้ำปลาก็ได้นะคะ ชอบน้ำปลาน้ำปลานะคะอยากได้น้ำมันเอาน้ำมันนะคะ มีน้ำปลาค่ะมีน้ำปลานะคะ
เอาเอาทุกอย่างอยู่
ได้ค่ะก็ให้ทุกอย่างอ่ะ ขายข้าวสามอย่างเลยเอา บอบอค่ะให้คนละชิ้นค่ะ อันนี้อาย
เอาไปส่งนี่ว่า ยาย
หยิบเลยค่ะคนละหนึ่งชิ้นนะคะ
บ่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 เดี๋ยวออกไปส่งแล้ว
บ่สิไปส่งจังไหนเมื่อจังไหน
ไหนล่ะปัจจัยฝากยายนี่ทีเลย
เหลือการเดินทางเราไปส่ง ไปยาย
เอาลงทางครับ
เมื่อจังไหน
ค่ะค่ะ
เมื่อจังไหน
คนละหนึ่งชิ้นค่ะ
เมื่อจังไหน
มีรถมึงแล้ว
หยิบเลยค่ะ
จะบ่มาส่ง
เออกันดี
หยิบเลยค่ะหยิบเลยค่ะ
หยิบไปหยิบไป
ชอบอะไรเอานั้นนะคะคนละหนึ่งชิ้นค่ะ
เอาไปหรอกมา เป็นเป็น
ค่ะ
เออจังหวะล่ะว่าเห็นแม่
เอาน้ำมันมาเข้มน้ำปลาพวกมักแซ่บปลาของครับ
ไปสิไปส่ง
ค่ะเอาไปวัดได้เลยค่ะเอาไปวัดได้เลย เอาไปวัดได้เลย
จ้า
เอาใส่อันหนึ่ง
ค่ะหนึ่งชิ้น
หลายเจ้าเลย
ชอบแบบไหนก็หยิบเอาค่ะ ลงทานนะคะทางนี้ค่ะ
เชิญครับ มันหมดมันหมดเบิดหมดหัวหมด
มันนุ่มบ่ให้มันกึ่งกัน ตัวใหญ่แต่ใหญ่พร้อมกันจะเป็นบ่ ต้องต้องเบิ่งบ่ มันนุ่มใหญ่หน่อยใหญ่หน่อยแม่นเพิ่น เพิ่นให้มีแต่ใหญ่
เอาเลยค่ะหยิบเอาเลยค่ะ
หนึ่งเขาต้องเบิ่งจะมาสตบจะผมบอกจะจอดเอาอย่างเอา
ค่ะชอบอันไหนก็เอาอันนั้นค่ะคนละหนึ่งชิ้นค่ะ ชอบเค็มๆนัวๆก็ต้องเอาน้ำปลานะคะ
น้ำปลาอะไร
น้ำปลาตานุกทองค่ะ
ใส่กระเป๋าได้
ใส่ใส่มาแรงแซ่บ
ใส่ยังกระแซ่บ
แซ่บบ่
คนละหนึ่งชิ้นค่ะหยิบได้เลยค่ะ บอค่ะ
ใส่มันเข้มขึ้นหอมมัน
ค่ะ
ใส่หน่อยผู้ดีนัว เชิญครับเชิญครับเชิญอ่า
เออเอาไปทอดเนี่ยน้ำมันพืชเอาไปทอด
อบตให้ไปอีกอันหนึ่งเอ้าไปโอ้เอาสอสอ
เลื่อนไหว
นะคนให้แม่ลูกโอ้แม่อยู่นี่
เขาเอาไปให้เขาจะแพ้
อ่ะ
ว่าจริง
ไปไป
สองคนเป็นรับ
เอาไปให้คนแพ้ก็อีกจริง
ยายได้หรือยังคะ
เชิญครับเชิญเชิญเชิญ
ค่ะคนละหนึ่งชิ้นค่ะหยิบได้เลยค่ะ
เอาเอามากับเอาสอง
ป้า
ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับ
โอ้ยผมได้ว่ะ
เอาเลยค่ะคุณยายค่ะไม่มีถุงไข่ค่ะ
ถุงครับถือเอาเองครับบ่ได้เอา
ผู้ช่วยหน่อผมหันลูกหลังผมได้ขาดใจขาดตายเดี๋ยวนี้
เอามาล่างหนึ่ง
เปล่ามีแต่ลังเปล่า
ล่างเป่า
โอเคนะคะ สาธุบุญถึงทุกคนนะคะสำหรับวันนี้สาธุบุญก็สายบุญทุกท่านนะคะ อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสนุนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ